อ่ะสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Suri Ye อีกแล้วนะครับ วันนี้ก็เป็น meeting เล็กๆเนาะก็จะมีคำถามเล็กๆมาเล่นสนุกกันนะครับ ว่าถ้าเกิดเราต้องไปออกทริปกับเพื่อนๆแล้วต้องกลับดึกเนี่ย เราจะบอกคนที่บ้านว่ายังไงนะครับ เดี๋ยวไปดูคำตอบของพวกพี่ๆในกลุ่ม rrroyalramintra กันนะครับ ว่าเขาจะมีคำตอบว่าอะไรกันบ้างนะครับผมไปโอเคพี่ปอนสวัสดีครับพี่ปอนผมมีคำถามจะถามพี่คำถามมีอยู่ว่าถ้าเกิดเราต้องไปออกทริปกับเพื่อน เพื่อนชวนเราไปออกทริป แต่ถ้าเมียไม่ให้ไปเราจะบอกเมียว่าอะไรครับ
โอทีครับทำงานโอที
โอทีนะฮะ
โอทีเนี่ยพูดแล้วก็ตามแล้วเนี่ยโอทีเนี่ยมันเป๊ะจริงๆเลยเนี่ยโอทีเนี่ย
อันนี้ใครครับเมียโทรมา
ใช่ครับผม
บอกเมียว่า
มาซื้อหมูให้ลูกครับ
ซื้อหมู
ใช่ครับ
พี่บ๊อบครับพี่บ๊อบ
อย่าเพิ่งเอาคนอื่นก่อนเอาคนอื่นก่อนเอาคนอื่นก่อนผมยังไม่เตรียมพร้อม
บอกเมียอยู่ตรงนี้ตอบไม่ได้
ใช่ครับ
โอเคเมียอยู่ตรงนี้ตอบไม่ได้สวัสดีครับพี่แนมสวัสดีครับพี่แนมผมถามหน่อย ถ้าเกิดเราต้องไปออกทริปกับเพื่อนเนี่ยแล้วกลับดึกเนี่ย แล้วเมียไม่ให้ไปเราจะบอกเมียว่าอะไรครับ
ต้องได้ไปอยู่แล้วพี่
ต้องได้ไปอยู่แล้ว
ได้ได้ได้
แล้วถ้าเมียถามว่าไปไหนตอบว่า
ก็บอกว่าไปเที่ยวนี่แหละ
ของจริงของจริง
พี่เอกครับพี่เอกถ้าเราต้องไปออกทริปกับเพื่อนเนี่ย แล้วเราต้องกลับดึกเนี่ย พี่จะบอกเมียว่าอะไรครับ
พี่ก็จะบอกว่าที่รักจ๊ะพี่ขออนุญาตไปกับเพื่อนๆได้ไหมถ้าไปไม่ได้เนี่ย เราเลิกกันเถอะ เราเลิกกันเถอะ
เราเลิกกันเถอะ
แบบนี้เลยเหรอ
เอ้ยพี่
โอ้แบบนี้เลยเหรอ
มีเป็น10นะเว้ย
หมายถึงเมียเหรอ
กิ๊กครับกิ๊ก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 แต่จริงๆก็ต้องบอกเขาตรงๆนะว่าจริง ๆ แล้วเนี่ย เราไปกับเพื่อนนานๆไปที ฉะนั้นเนี่ยก็ขออนุญาต ถ้าสมมุติว่าจริง ๆ ว่าถ้าไปไม่ได้จริงๆนะที่รักก็ไปเป็นรถ service ให้พี่
แล้วถ้างานนั้นมีเด็กด้วยพี่
ถ้ามีเด็กด้วยนะครับ ก็พี่ก็ทำตามตัวเป็นคนดีสำรวมอยู่ในศีลในธรรม ก็คือจะไม่ทำอะไรที่ออกลู่นอกทาง จริง ๆ เพื่อนๆต้องดูไว้นะครับ
คัดเดี๋ยวเรามาถามสมาชิกใหม่นะครับ อย่างวันนี้ถ้าเราต้องมาออกทริปกับเพื่อนเนี่ยต้องกลับดึกเนี่ย เราจะบอกเมียว่าอะไรครับ
ไม่บอกครับ เพราะว่าไม่มี
ขายของขายของ พอเสร็จจาก meeting แล้วไปไหนต่อครับ
ก็อาบน้ำอาจจะแวะไปอาบน้ำบ้านเพื่อนหน่อยนิดหน่อยฮะ
มิลลิครับ ถ้าจะไปออกทริป แต่น้องเมย์ไม่ให้ไป จะทำไงครับ
ปกติมันไม่เคยไม่ไปเพราะมันไปกับผมทุกรอบเลยครับ
น่าสงสารมีไหมไม่ที่แบบแอบไปอะไรเงี้ยแอบไปกับเพื่อนๆแอบไปกับพี่ๆเขามีไหม
เฮ้ยเอาจริงไม่มีนะเอาจริงบอกตลอดนะ
อ๋อ
เออของผมใส่เข้าใจใส่เข้าใจใส่
แล้วเมื่อคืนได้บอกไหมเมื่อคืนได้บอก เวลาพี่จะไปออกทริปกลางคืนดึกๆเนี่ย พี่บอกเมียคนไหนครับ
ทำไมผมต้องบอกว่าผมต้องขอแม่ผมดีกว่าแม่ผม
ไม่เอาสิเมียคนไหน
มีคนไหน
ต้องบอกว่าต้องบอกใครต้องบอกใครขออนุญาตใคร
ไม่ต้องนะครับเพราะผมแบบฟรีสไตล์
ฟรีสไตล์เหรอ
ครับฟรีสไตล์ฟรีสไตล์
พอถ้าบอกก็เดี๋ยวจะเกมเพราะว่าบอกคนนี้แต่ไม่ได้บอกคนนี้ใช่ไหม
ไม่ต้องบอกก็คือแบบเขาเรียกผมอยู่กับบ๊อบไงอ้างบ๊อบได้อยู่แล้วไง
อ้างพี่บ๊อบเอา
ใช่ใช่
ผมรู้จักทุกคนนะฮะแล้วทุกคนแม่งโทรถามผมคนเดียวนะฮะแล้วก็ไม่รู้นะทุกสาขานะ ยิงตรงมาที่ผมได้เลยนะ5 คนนะ
อันนี้ <laughs> ร้ายกาจ พี่อ่านบอกลูกบอกเมียว่าอะไรครับ เอาความจริงนะพี่ พี่ต้องพูดความจริงกับผมนะ
แล้วแต่สถานการณ์
อ๋อแล้วแต่สถานการณ์
ใช่ ถ้าเมียอารมณ์ดีแล้วก็เราบอกว่าไปเที่ยวได้ ถ้าอารมณ์ไม่ดีเราก็บอกว่า ไปทำงาน
เคยไม่บอกเมียไหมพี่เวลาไป
ไม่เคยนะ
ไม่เคยรู้
ไม่เคยรู้ <laughs> บอกตลอดบอกตลอด
ไม่จริงค่ะ
พี่บอกเมียว่าอะไรครับ หรือบอกหรือเปล่าก่อน
บอกดิ
บอกใช่ไหมฮะ บอกว่าอะไรครับ
ก็บอกว่าไปกับ เพื่อนไง
ทำไมพี่ต้องมีพิรุธเดี๋ยวมีพิรุธ
ก่อน
เดี๋ยวมีพิรุธอีก สมมติเนี่ยเอาวันเนี้ยบอกว่ามาเนี่ยมา meeting ตรงเนี้ย ได้บอกไหม
บอกดิบอกเลย
แล้วทำไมผมเห็นพี่มาคนเดียว
เขาเพิ่งเลิกงาน
อ๋อแล้วเขาก็ตามมา
ใช่ใช่
เคยมีไหมที่ไปแล้วไม่บอก
ไม่มีหรอก
โอเคขอบคุณครับเวลาไปเที่ยว sideline บอกแฟนไหมครับ
เดี๋ยวไม่ถามอะไร
ไม่ใช่เวลาไปออกทริปกับเพื่อนแล้วกลับดึกเนี่ยบอกแฟนไหมครับ
บอกครับบอกตลอด
บอกว่าอะไรฮะ
บอกว่ากลับบ้านดึกนะอ้วนอะไรอย่างเงี้ยใช่
แล้วแฟนว่าไงฮะ
แฟนก็แล้วแต่มึงเลย
แล้วแต่มึงเลยแล้วเคยไหมที่แบบไปเที่ยว sideline เนี่ยบอกว่าไปกับเพื่อนนี่
บอกครับบอกผมบอกตลอดแหละครับ
บอกว่าไป sideline
ใช่เพราะเพื่อนส่วนมากเพื่อนจะถามว่างานดีไหมอะไรเงี้ย
ใครพี่
ก็เนี่ยครับ ก็ตามกันไปอะครับ
อ๋อตามกันไปใช่ไหม
จะมีพี่บ๊อบ
ใช่ครับ
โอเคเวลาพี่ไปหาเด็กๆพี่บอกว่าไปกับกลุ่ม <laughs> เอ้ยไม่ใช่
พี่มึงไม่ถามกูแบบนี้
ผมจะถามว่าเวลาต้องกลับบ้านดึกเงี้ย หรือว่าแบบออกไกลๆออกทริปไกลๆกับเพื่อนๆเงี้ย บอกเมียไหมพี่
บอกครับ
บอกว่าอะไรครับ
บอกตามตรงผมไปไหน จุดหมายผมตรงกับที่ผมบอกทุกที่ครับ
แล้วเวลาออกไปเนี่ยเคยแวะไหมพี่
แวะสิตรงแวะพักกลางทางเลยคุณขับขึ้นเชียงใหม่คุณไม่แวะไงวะ
ไม่ผมไม่ได้หมายถึงแวะแบบนั้นแหละ
ไม่มีผมไม่มีแวะผมไม่มีเลี้ยว
อ๋อเป็นปลายทางอย่างเดียว
ปลายทางอย่างเดียวเลยเพราะจุดหมายผมอยู่ที่ปลายทางแล้ว
ก็คือดีลไว้ที่นั่นแล้ว
ถูกต้อง
พี่บอกเมียว่าอะไรครับ
อ๋อส่วนใหญ่ไม่ได้บอกครับปิดโทรศัพท์ดีกว่ามั้ง
ทำไมต้องปิดพี่ทำไมต้องปิด
อ๋อก็เข้าบ้านค่อยมอบตัวทีเดียวเลย
แล้วเวลาพี่ออกทริปกับเพื่อนๆเนี่ยพี่เคยแวะไหม
แวะแวะอะไรครับ
แวะอันนั้นอะเคยแวะไหม
แวะอันนั้น อ๋อก็มีบ้างถ้าตังค์มันเหลือครับเดี๋ยวใช้งบไม่หมด
ผมถามอีกนิดนึงครับคำถามจากพี่ปิงฮะพี่ปิงถามว่า เวลาที่พี่ส่งรูปสาวๆมาในไลน์กลุ่มเนี่ย พี่คิดอะไรอยู่พี่
อ๋อคิดดิครับ ไม่งั้นไม่ส่งอยู่แล้ว
พี่อ๊อฟครับ เคยไปเที่ยวแล้วไม่ตรงปกไหมพี่
อ๋อเคยครับ เคยครับพี่ก็กลับไปอย่างเร็วเลยครับ
ผมถามนิดนึงใครเป็นคนดิวให้พี่
อ๋อจันโต่งครับจันโต่งดิวก่อนจันโต่งดิวเสร็จก็จะส่งให้ท่านประธานครับพอท่านประธานก็ช่วยเลือกช่วยเลือกด้วยนะครับช่วยเลือกด้วยครับช่วยเลือก
แล้วเคยมีไหมพี่ว่าแบบบอกว่าไปกับเพื่อนแต่ไม่ได้ไปกับเพื่อนนะพี่
อ๋อไม่มีครับเพราะเขาคอหากูตลอดเลยครับ
มาถามแม่บ้านครับ เหนื่อยไหมครับ มีแฟนที่แบบชอบเที่ยวด้วยมอเตอร์ไซค์แบบนี้
ไม่เหนื่อยนะคะ รู้สึกดีมากเลย ไปเจออะไรที่แบบไม่เคยไป ไปเจออะไรระหว่างทางโดยที่แบบเราได้มองเห็นตลอดเวลา
เรากังวลเรื่องอะไรบ้างครับเวลาเขาออกไปเที่ยวเงี้ย
ไม่กังวลอะไรเลยนะคะ เพราะว่าเราค่อนข้างมั่นใจในตัวเขาในการขับขี่ค่ะ
กังวลเรื่องความปลอดภัยอย่างเดียวเลยค่ะ
กังวลเรื่องความปลอดภัยอย่างเดียวเลย
ใช่ค่ะ
มีก็ถ้ากลับดึกๆอะไรเงี้ยห่วงไหมฮะ
ไม่ห่วงค่ะ
ไม่ห่วงเลยเหรอพี่
ไม่ห่วงค่ะ
แต่เขาจะแวะอะไรอย่างงี้ก็ไม่ห่วงเลย
มันเรื่องของเขาเลยค่ะ
กลับบ้านมาค่อยว่ากัน
ได้ค่ะ ค่อยเคลียร์กันตอนเช้าค่ะ
โอเคครับขอบคุณครับ อ๋อพี่จิ๊บ